สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ผมพี่กระทิงเจ้าเก่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัท Credo Technology Group Holding หรือหุ้น CRDO ที่เทรดในตลาด NASDAQ ครับ เขาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดโซลูชันการเชื่อมต่อความเร็วสูง ซึ่งจำเป็นมาก ๆ สำหรับศูนย์ข้อมูล และระบบ เอ ไอ ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยครับ
ว้าว ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้ว Credo Technology นี่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
Credo ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันแปด โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการเชื่อมต่อโดยเฉพาะเลยครับ พันธกิจของเขาก็คือการเป็นผู้นำในการพัฒนาโซลูชันการเชื่อมต่อความเร็วสูง ที่ล้ำสมัยเพื่อแก้ปัญหาคอขวดของแบนด์วิดท์ในระบบโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และ Cloud Computing ครับ
แล้วรูปแบบธุรกิจของเขาเป็นยังไงหรอคะ เขามีโรงงานผลิตชิปของตัวเองหรือเปล่า
ไม่ได้มีครับ Credo ดำเนินงานภายใต้รูปแบบธุรกิจแบบ Fabless Semiconductor คือไม่มีโรงงานผลิตเป็นของตนเองครับน้องหมี เขาจะมุ่งเน้นไปที่การออกแบบ การพัฒนา และการตลาดโซลูชันของเขา ส่วนการผลิตและการประกอบชิ้นส่วน ก็จะไปร่วมมือกับพันธมิตรโรงงานผลิตชั้นนำระดับโลกครับ
อ๋อ แบบนี้ก็ดีสิคะ จะได้ทุ่มเททรัพยากรให้กับการวิจัยและพัฒนา แอนด์ อาร์ ดี และนวัตกรรมได้อย่างเต็มที่
ใช่เลยครับ รูปแบบนี้ช่วยให้ Credo มีความคล่องตัวสูง และลดภาระค่าใช้จ่ายลงทุนในการสร้างโรงงานเองได้มาก แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องพึ่งพาบุคคลที่ สาม ในการผลิตเช่นกันครับ โดยเฉพาะการพึ่งพาโรงงานผลิตในไต้หวันอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งก็มีความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
แล้วทีมผู้บริหารของ Credo ล่ะคะ เก่งกาจแค่ไหนคะ
ทีมผู้บริหารหลักของ Credo นี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยครับ ทั้งคุณบิลแบรนแนนที่เป็น ซี อี โอ คุณลอเรนซ์เชงที่เป็น ซี ที โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง คุณจอบแลมที่เป็น ซี โอ โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง และคุณแดนเฟลมมิงที่เป็น ซี เอฟ โอ หลายคนมีประวัติการทำงานร่วมกันที่ Marvell Semiconductor มาก่อนด้วยครับ ซึ่งก็อาจจะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ในการทำงานที่แข็งแกร่ง และการตัดสินใจที่รวดเร็วครับ
ฟังดูเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์สูงมากเลยค่ะ แล้วตั้งแต่ ไอ พี โอ ในปี สองพันยี่สิบสอง มานี่ Credo มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างคะ
Credo เข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยราคา ไอ พี โอ ที่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าราคาอยู่ระดับล่างสุดของช่วงที่คาดการไว้ แต่หลังจาก ไอ พี โอ เขาก็รายงานผลประกอบการที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่รายได้รวมเติบโตถึง ร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แตะระดับ สี่ ร้อยสามสิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โห เติบโตระเบิดเลย แล้วมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
เพียบเลยครับ ทั้งการเปิดตัวตระกูลผลิตภัณฑ์ Lark Optical D S P ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใช้สำหรับ แปดร้อย จี Transceivers ที่ประหยัดพลังงานมาก การเปิดตัวแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ Pilot ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของลิงก์การเชื่อมต่อความเร็วสูง และยังมีการสาธิต P C I E Gen หก A E Cs ที่งาน G T C และ Solution Optical D S P สองร้อย G per lane ขนาด สาม นาโนเมตร ที่งาน O F C ด้วยครับ
ฟังดูไฮเทคมาก ๆ เลยค่ะ แล้วฐานลูกค้าของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
จากเดิมที่เคยพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ ตอนนี้เขาก็พยายามขยายฐานลูกค้าให้หลากหลายขึ้นครับ ในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า มีลูกค้า Hyperscale จำนวน สาม ราย ที่แต่ละรายมีสัดส่วนรายได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์และยังคาดว่าจะเพิ่มลูกค้า Hyperscale อีก สอง รายในช่วงครึ่งหลังของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
เอาละครับน้องหมี หลังจากที่เราได้รู้จักภาพรวมของ Credo กันไปแล้ว คราวนี้มาเจาะลึกถึงเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ของเขากันครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเทคโนโลยีหลักๆ ของ Credo ที่ว่าล้ำสมัยนี่มันคืออะไรหรอคะ
Credo มีความเชี่ยวชาญและเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี Serializer Deserializer และ Digital Signal Processor ซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทเลยครับ จุดเด่นของเขาคือการพัฒนา ไอ พี แบบผสมสัญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยให้สามารถใช้กระบวนการผลิตที่เติบโตเต็มที่แล้ว Mature Fabrication Processes แต่ยังคงสามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพระดับแนวหน้า และประหยัดพลังงานได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญครับ
โอ้โห เหมือนได้ของดีในราคาที่คุ้มค่าเลยนะคะเนี่ย แล้วกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักๆ ของเขาที่ใช้เทคโนโลยีนี้มีอะไรบ้างคะ
กลุ่มแรกที่เป็นพระเอกและเป็นผู้บุกเบิกตลาดเลยก็คือ Active Electrical Cables A E Cs ครับน้องหมี หรือสายเคเบิลตระกูล High Wire นั่นเอง มันคือสายทองแดงที่รวมฟังก์ชัน Retimer Gearbox และ F E C ไว้ข้างใน ทำให้มีความยืดหยุ่นและน่าเชื่อถือสูงกว่าโซลูชันแบบ Optical ที่ใช้เลเซอร์มากกว่า ร้อย เท่า แถมยังประหยัดพลังงานได้มากด้วย เหมาะมากๆสำหรับการเชื่อมต่อความเร็วสูงในศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ครับ
สุดยอด แล้วผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ล่ะคะ
ก็ยังมี Optical D S Ps หรือตระกูล Lark ครับ เป็น Solution Digital Signal Processor แบบ แพม โฟร์ ที่ออกแบบมาเพื่อการเชื่อมต่อแบบ Optical ในศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ระบบ เอ ไอ และ ห้าจี โดยเน้นการใช้พลังงานต่ำและประสิทธิภาพสูง ล่าสุด Credo ก็เพิ่งชนะดีลออกแบบ D S P ที่สำคัญสำหรับ แปดร้อย Gig Transceiver กับลูกค้าระดับ Hyperscale ในสหรัฐด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มี P C I E and C X L Solutions อย่าง Toucan P C I E Gen หก Retimer ที่ได้รับการรับรองจาก P C I E S I และกลุ่ม Line Card Solutions รวมถึง SerDes I P หรือ Chiplets ที่เป็นหัวใจสำคัญสำหรับชิป ASIC แบบกำหนดเองครับ
ฟังดูมีแต่เทคโนโลยีล้ำๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วผลประกอบการล่าสุดที่ว่าปังนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่กระทิง
ปังจริงครับ ถ้าดูปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ทั้งปี รายได้รวมอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ล่าสุดในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเลยครับ
โตระเบิดเลย แล้วความสามารถในการทำกำไรล่ะคะ
นี่แหละครับข่าวดี ในไตรมาสที่ สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า Credo มีกำไรสุทธิตามมาตรฐาน GAAP ถึง สามสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และถ้าดูแบบ Non GAAP ก็มีกำไรสุทธิ หกสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นปรับลดที่ ศูนย์จุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐครับ อัตรากำไรขั้นต้นแบบ Non GAAP ก็สวยงามที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พลิกกลับมาทำกำไรได้แล้ว แล้วงบดุลของบริษัทล่ะคะ แข็งแกร่งแค่ไหน
ณ สิ้นไตรมาสที่ สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า Credo มีเงินสด รายการเทียบเท่าเงินสด และการลงทุนระยะสั้นรวมกันถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ในด้านหนี้สิน อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน debt to equity ratio ก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม และถ้าดูจากงบดุลณวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า สินทรัพย์รวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่หนี้สินรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ
แสดงว่าสถานะทางการเงินแข็งแกร่งและมีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะคะ แล้วกระแสเงินสดล่ะคะ
กระแสเงินสดก็ปรับตัวดีขึ้นมากครับ ในไตรมาสที่ สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งปรับตัวดีขึ้นอย่างมากจากไตรมาสก่อนหน้าที่ยังติดลบอยู่ครับ
เจ๋งเลยค่ะ
เอาล่ะครับน้องหมี หลังจากที่เราได้เจาะลึกถึงเทคโนโลยีและผลประกอบการที่น่าทึ่งของ Credo กันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าผลการดำเนินงานของหุ้น CRDO ในตลาดเป็นอย่างไร และนักวิเคราะห์เขามีมุมมองต่อหุ้นตัวนี้กันอย่างไรบ้างครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เริ่มจากผลการดำเนินงานของหุ้น CRDO ในตลาดก่อนเลยค่ะพี่กระทิง ตั้งแต่ ไอ พี โอ มานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยราคา ไอ พี โอ ที่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ราคาหุ้นก็เผชิญกับความผันผวนอย่างมีนัยสำคัญครับ มีการทำราคาสูงสุดตลอดกาล All Time High ที่ แปดสิบหกจุดหกเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพั พันยี่สิบห้า และเคยลงไปทำราคาต่ำสุดตลอดกาล all time low ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดในช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยมีรายงานว่าราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในวันเดียว และในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นของ Credo คะ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือ ผลประกอบการทางการเงินที่แข็งแกร่งเกินคาด โดยเฉพาะในไตรมาสที่ สาม และ สี่ ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า และแนวโน้มการเติบโตที่สดใสสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ความต้องการจากตลาด เอ ไอ และศูนย์ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็เป็นอีกปัจจัยหนุนสำคัญครับ รวมถึงการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และนวัตกรรมที่สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน และการขยายฐานลูกค้า Hyperscale ที่ช่วยลดความกังวลเรื่องการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ครับ
แล้วค่าเบต้าของหุ้นล่ะคะ ผันผวนกว่าตลาดมากไหมคะ
ผันผวนกว่ามากครับ ค่าเบต้าของหุ้น CRDO อยู่ที่ประมาณ สามจุดสองสาม ซึ่งสูงกว่า หนึ่ง อย่างมีนัยสำคัญ บ่งชี้ว่าราคาหุ้นมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวรุนแรงกว่าตลาดโดยรวม ทั้งในทิศทางขาขึ้นและขาลง ซึ่งก็เป็นลักษณะของหุ้นเติบโตในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วครับ
แล้วตัวชี้วัดมูลค่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ พี อี ratio อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ณ ต้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า มูลค่าตลาดของ CRDO อยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่ง ถึง สิบสามจุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอัตราส่วนราคาต่อกำไร หรือ พี อี ratio นี่ ข้อมูลมีความหลากหลายมากครับ ตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบห้าจุดห้าสอง ไปจนถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ในบางแหล่งข้อมูล หรืออาจจะติดลบถ้าใช้ GAAP อี พี เอส ในบางช่วงเวลา พี อี ที่สูงมากนี้ สะท้อนถึงการคาดการณ์การเติบโตของกำไรในอนาคตที่สูงมากครับ ส่วนอัตราส่วนราคาต่อยอดขาย หรือ พี เอส ratio ล่วงหน้า สิบสอง เดือน อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้าเจ็ด เท่าครับ
การที่ พี อี สูงและหลากหลายขนาดนี้ แสดงว่าการประเมินมูลค่าด้วย พี อี แบบเดิมๆ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับหุ้นที่กำลังโตเร็วๆ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับน้องหมี การพิจารณา forward พี อี หรือ พี เอส ratio ควบคู่ไปกับการคาดการณ์การเติบโตของรายได้และกำไรในอนาคต จะให้ภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ล่ะคะ เขาให้คะแนนและราคาเป้าหมายกันไว้ที่เท่าไหร่คะ
ณ ต้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้น CRDO ครับ อย่าง NASDAQ ที่อ้างอิงข้อมูลจาก Benzinga Insights ระบุว่านักวิเคราะห์ ห้า ราย ให้คะแนนเฉลี่ย bullish โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ย สิบสอง เดือนที่ เจ็ดสิบสามจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ส่วน public dot com ที่อ้างอิงนักวิเคราะห์ สิบสอง ราย ก็ให้ฉันทามติ strong buy และราคาเป้าหมายเฉลี่ย หกสิบ สิบสี่จุดสามสาม ดอลลาร์สหรัฐ และ Market Beat ก็ระบุว่ากลุ่มนักวิเคราะห์ให้คะแนน Buy เป็นเอกฉันท์และราคาเป้าหมายใกล้ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ
มีโบรกเกอร์ไหนที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีหลายเจ้าเลยครับที่ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายหลังผลประกอบการไตรมาส สี่ ที่ยอดเยี่ยมออกมา อย่าง Needham ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายเป็น แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ Barclays ปรับเพิ่มเป็น แปดสิบห้า ดอลลาร์ Stifel ปรับเพิ่มเป็น แปดสิบ ดอลลาร์ และ Susquehanna ก็ปรับเป้าหมายเป็น เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
โห นักวิเคราะห์มองบวกกันเยอะเลยนะคะ แสดงว่าเขามั่นใจในแนวโน้มการเติบโตของบริษัทมาก
ใช่ครับ การปรับเพิ่มราคาเป้าหมายจากนักวิเคราะห์หลายรายหลังการประกาศผลประกอบการไตรมาส สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นต่อแนวโน้มการเติบโตของบริษัทจริง ๆ ครับ
จ้าบไปเลยค่ะ
เอาละครับน้องหมี เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเจาะลึกหุ้น Credo Technology กันแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูภาพรวมอุตสาหกรรม คู่แข่ง ความเสี่ยง และบทสรุปสำหรับนักลงทุนกันครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และการเชื่อมต่อความเร็วสูงเลยค่ะพี่กระทิง ตอนนี้มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ โดยได้รับแรงหนุนจากความต้องการที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับการประมวลผลข้อมูลความเร็วสูง โดยเฉพาะในศูนย์ข้อมูลและโครงสร้าง เอ ไอ ครับ ซึ่ง Credo ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ๆ ที่จะได้รับประโยชน์จากแนวโน้มนี้ เพราะโซลูชันของเขาจำเป็นสำหรับการถ่ายโอนข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ใช้ใน เอ ไอ Cloud Computing ห้าจี และ ไอ โอ ที ครับ
แล้วตลาด เอ ไอ ที่ว่าบูมบูมกันนี่ มันขับเคลื่อนความต้องการผลิตภัณฑ์ของ Credo ยังไงคะ
ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และ Machine Learning นี่แหละครับ คือปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เอ ไอ ทำให้เกิดความต้องการแบนด์วิดท์ที่สูงขึ้นในศูนย์ข้อมูล โซลูชันของ Credo อย่าง เอ อี ซี และ Optical ดี เอส พี มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเชื่อมต่อ จี พี ยู ใน เอ ไอ Cluster และรองรับเครือข่าย เอ ไอ ที่ต้องการความเร็วสูงและประหยัดพลังงาน ตลาดโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ทั่วโลกนี่คาดว่าจะเติบโตเป็น สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะครับ
โอ้โห ตลาดใหญ่ขนาดนี้ การแข่งขันก็คงดุเดือดน่าดูเลยสิคะ แล้วคู่แข่งหลักๆของ Credo ในตลาดการเชื่อมต่อความเร็วสูงมีใครบ้างคะ
คู่แข่งสำคัญก็มีผู้เล่นรายใหญ่เลยครับ ทั้ง Marvell Technology เอ็ม อาร์ วี แอล ที่เป็นคู่แข่งสำคัญในกลุ่มผลิตภัณฑ์เชื่อมต่อสำหรับศูนย์ข้อมูลและ เอ ไอ Silicon Broadcom Incorporated เอ วี จี โอ ที่เป็นอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ที่มีโซลูชันการเชื่อมต่อสำหรับศูนย์ข้อมูลและ เอ ไอ และยังมี Cadence Design System กับ Synopsys ที่เป็นคู่แข่งในด้าน ไอ พี และเครื่องมือดีไซน์อิเล็กทรอนิกส์ อี ดี เอ ซึ่งอาจจะทับซ้อนกับธุรกิจ SerDes ไอ พี License ของ Credo ได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เล่นรายอื่น ๆ ในตลาด Active Cables อย่าง Coherent Amphenol Molex และ Sumitomo Electric Industries ด้วยครับ
คู่แข่งแต่ละรายดูน่ากลัวทั้งนั้นเลย แล้ว Credo เขามีความได้เปรียบอะไรไปสู้กับเขาล่ะคะ
แม้ต้องเจอกับบริษัทใหญ่ ๆ แต่ Credo ก็มีความได้เปรียบ และความแตกต่างที่สำคัญหลายประการครับ อย่างแรกเลยคือ การมุ่งเน้นเฉพาะทาง Niche Focus และความเป็นผู้นำในตลาด เอ อี ซี ครับ Credo เป็นผู้บุกเบิก และเป็นผู้นำในตลาด Active Electrical Cables เอ อี ซี เอ อี ซี ของ Credo มีความน่าเชื่อถือสูงกว่า Solution Optical ที่ใช้เลเซอร์มากกว่า ร้อย เท่า และประหยัดพลังงานอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้เป็นที่ต้องการอย่างมากในศูนย์ข้อมูล เอ ไอ การเป็น Pure Play High Speed Connectivity Leader ทำให้บริษัทสามารถมุ่งเน้นทรัพยากร และความเชี่ยวชาญไปที่การแก้ปัญหาเฉพาะด้านนี้ได้อย่างลึกซึ้งครับ
แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ
นวัตกรรมเทคโนโลยี และการเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี ก็เป็นอีกจุดแข็งสำคัญครับ Credo มีความแข็งแกร่งในเทคโนโลยี SerDes และ ดี เอส พี ที่เป็นกรรมสิทธิ์ การออกแบบ ไอ พี สัญญาณผสมที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยให้สามารถใช้กระบวนการผลิตที่เติบโตเต็มที่แล้ว แต่ยังคงให้ประสิทธิภาพระดับแนวหน้าและประหยัดพลังงานได้ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น Lark Optical ดี เอส พี และ Toucan พี ซี ไอ อี Retimers ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในนวัตกรรมครับ
ฟังดูแล้ว Credo ก็มีไม้เด็ดเยอะเลยนะคะ แต่ก็คงมีความเสี่ยงและความท้าทายที่ต้องเจออยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับน้องหมี ความเสี่ยงหลักๆ ก็อย่างเช่น การพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ในสัดส่วนที่สูง แม้ว่าบริษัทจะพยายามขยายฐานลูกค้าแล้วก็ตาม และความท้าทายในห่วงโซ่อุปทาน ภายใต้รูปแบบธุรกิจแบบ Fabless ที่ต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์ภายนอก โดยเฉพาะการพึ่งพาโรงงานผลิตในไต้หวันอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งมีความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
แล้วถ้าให้นักลงทุนพิจารณา Bull Case กับ Bear Case ของ Credo จะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ Bull Case หรือปัจจัยบวกที่สำคัญ ก็คือการที่ Credo อยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ที่จะได้รับประโยชน์จากการเติบโตอย่างมหาศาลของตลาด เอ ไอ และศูนย์ข้อมูล การเป็นผู้นำและมีเทคโนโลยีที่แตกต่างในตลาด เอ อี ซี การขยายฐานลูกค้า Hyperscale ที่ประสบความสำเร็จ และแนวโน้มผลประกอบการที่โตอย่างร้อนแรงครับ
แล้ว Bear Case หรือปัจจัยลบที่ต้องระวังล่ะคะ
ก็จะเป็นความเสี่ยงจากการพึ่งพาลูกค้าไม่กี่ราย การแข่งขันที่รุนแรงจากบริษัทใหญ่ที่มีทรัพยากรมากกว่า ความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานจากรูปแบบธุรกิจ Fabless และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงการประเมินมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างสูง ซึ่งสะท้อนความคาดหวังการเติบโตที่สูงมากครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกหุ้น Credo Technology CRDO กันไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในตอนเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมบริษัท เทคโนโลยีสุดล้ำ ผลประกอบการทางการเงิน การวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่ง ปัจจัยความเสี่ยง และมุมมองจากนักวิเคราะห์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการประกอบการตัดสินใจนะคะ
ใช่ครับ และเช่นเคยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเสนอในวันนี้ เป็นเพียงข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้แนะการลงทุนใด ๆ การตัดสินใจลงทุนควรทำด้วยความรอบคอบ และศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่งประกอบกันนะครับสำหรับวันนี้เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ